สวัสดีครับผม มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสีนอยนะครับผม สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ก็ตัวเด่นตัวเด่นวิ่งลูดนะครับก็มานะครับแต่ว่าส่วนจับคู่มาแค่ มาแค่คู่เดียวนะครับเนาะแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้ด้วยนะครับผมเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สำหรับนอยนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับออกสี่แปดศูนย์นะครับกับหกสามเนาะนะครับ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเขียนผิดเนาะอาจจะไม่สะอาดตานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับแปดศูนย์นะครับผมมาเข้าใน ตัวนี้นะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับหกสามหลุดไปนะครับ ส่วนพิเศษนะครับเจ็ดเจ็ดสี่กับสี่สองอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนนอยปกตินะครับสามแปดสามกับเก้าหกนะครับนอยปกตินี้ มาในแปดสามตรงๆนะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับแต่ถ้าใครเอาแปดไปวิ่งรูดนี้มาทั้ง บนทั้งล่างเลยนะครับผมเนี่ยนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยเก้าก็มานะครับตัววิ่งรูดนะครับเมื่อวานนี้ลืมเน้นให้นะครับเมื่อวานนี้ขอโทษด้วยนะครับเมื่อวานลืมเน้นให้ นะครับเน้นรอบให้นะครับส่วนน้อย วี ไอ พี นะครับห้าสามห้ากับสี่หนึ่งอันนี้ก็หลุดไปนะครับผมสรุปแล้วนะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้ก็คือ มาในจับคู่ก็จะมาแค่แปดสามกับแปดศูนย์เนาะนอยเฉพาะกิจแล้วก็นอยปกตินะครับผมแต่ว่าตัวเด่นนี้ มาในรอบปกติทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ ต้องขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่นำตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ ผมให้ไปที่นะครับเด่น เด่นวันนี้ผมให้ไปที่ ห้านะครับ แล้วก็สามนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่ สามนะครับ ให้ไปที่สามนะครับ เด่นห้านะครับจับคู่นะครับผมก็จะมีนะครับ ก็จะมี ห้าสามนะครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ปิดท้ายด้วยห้าเก้านะครับผม ส่วนในเด่นสามนะครับเด่นสามวิ่งรูดที่สามก็จะมี สามศูนย์นะครับ สามสอง สามสี่ สามหก แล้วก็สามแปดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในหลักร้อยนะครับ ในหลักร้อย ผมให้ไปที่ ให้ไปที่สี่นะครับ หลักร้อยนะครับผม ก็จะเป็นสี่ ห้า สามนะครับ สี่ สาม สองนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นเลขเรียงนะครับ หลักๆที่จะเน้นให้นะครับก็จะมี ห้าสามนะครับ สามสอง แล้วก็สามศูนย์นะครับ แล้วก็ห้าหก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับในนอยนะครับผม ก็จะเป็นรอบปกตินะครับสลับโค้งสุดท้ายที่ผมชอบนะครับ ถ้าพี่ เอฟ ซี ชอบตามก็ ก็ตามนะครับเนาะถ้าใครไม่ชอบก็ลองพิจารณาตัวอื่นได้นะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับก็นี่เลยเนาะสี่ห้าสามนะครับที่ผมชอบนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับขอให้รับทรัพย์กันปังๆนะครับเราต้องไปลาวต่อนะครับผม ก็ใครรับชมแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามเสร็จนะครับก็อย่าลืมไปลุ้นแนวทางหวยรัฐบาลลาวต่อนะครับผม ขอบคุณกำลังแรงใจดีๆทุกๆคนนะครับผมที่มีส่วนร่วมนะครับเข้ามาชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ